พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ามากินข้าวกับพี่หลวงจงพี่น้องเออวันนี้พี่หลวงจงแกงคั่วปลาครับแกงคั่วปลาเลยแต่พี่น้องยวบยวบเลยครับแล้วตึงก็มีผักนอกครับผักบุ้งรสพี่น้องแล้วก็ควักเปกาครับแล้วก็ลูกเนียงซามานพี่น้องเออแล้วก็ลูกแม่ครับแล้วก็พี่หลวงจงได้ลูกโดดมารักเรียน้วยกันพี่น้องมันไม่เป็ดตึงมาจ้อยครับอ่าไม่ต้องปูไรหมาพี่น้องมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่ามาครับมาแล่พี่หลวงจงลองจัดแล่ก่อนครับ หัวมันยวบยวบจริงไหมครับ ป้าเลยพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับมาครับมาเลย กินข้าวกับพี่หลวงจงว่า มาครับมาครับ แกงคั่วปลาจินพี่น้อง มันหยวบหยวบได้แรงออกพอดีครับ ลูกแม่ครับอืม ข้าวยาครับ ลูกเนี่ยดราม่านครับ กับแกงคั่วข้าวกับลูกเนี่ยดราม่าน อืม ปักรถเลยป้านเลยพี่น้อง พี่หลวงจงจบกับปักรถรถ ได้กินปักกับข้าวพี่น้องก็คาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะพี่น้องนะที่กดติดตามพี่หลวงจง ขอบคุณมากที่กดหัวใจกดแชร์ให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่ติดตามที่พี่หลวงจงควักติดตามด้วยนะครับ หยวบหยวบร้อยพี่น้อง พี่หลวงจงซิมเกลืองเองครับ มาลาครับ เออหลวงแม่ครับ ลูกโดดพี่น้อง อืม ร้อยพี่น้องเออ อืม แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ